หนึ่งบาทเท่านั้นไม่ใช่เงินดาวแต่เป็นราคาขายกับคันนี้ครับ อะไรวะเนี่ยโซลูน่าหยดน้ำ เทิร์นมา สีด้านเกียร์ธรรมดาแอร์เย็นช่วงล่างดียางเต็มล้อแม็กใส่ให้แล้ว ผมขายราคาหนึ่งบาทนะครับในคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้เข้ามาเป็นราคาเปิดประมูลนะครับจบ เจ็ดพัน ขาย เจ็ดพัน จบ แปดพัน ขาย แปดพัน ครับตากล้องวนรอบคัน เดี๋ยวเสาร์นี้พร้อมกันหน้าไลฟ์นะครับ นี่ฮะ เกียร์ธรรมดาเด้อล้อแม็ก พวงมาลัยซิ่งนะครับหนึ่งบาท ตั้งเป้าขอ ห้าพัน ขายเลย ขอ ห้าพัน ขายเลยนะครับไม่ขายหน้าร้านนะเดี๋ยวไปเล่นกันในไลฟ์นะฮะ พบกันวันเสาร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับทุกช่องทางของแสงรุ่นขายคุณมากกว่ารถมือสองครับ